อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปทางร้านเรานะครับ Th Com นะครับ ไปเช่าบูชาพระเครื่องนะครับในแพลตฟอร์ม Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ พระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกองค์ทุกรุ่นครับ วันนี้ก็นะครับไม่อ่าไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับโอ้โห น่าจะประมาณครึ่งเดือนมั้งหรือเกือบเดือนได้นะครับ ร้านผมก็หลังจากล่าสุดที่ลงคลิปหลวงปู่บุญมาไปนะครับ ก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับหนึ่งพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับ หนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจนะครับน่าสะสมนะครับ รุ่นนี้ก็ออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนั่นคือรุ่นสร้างบารมีร้อยปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ สร้างบารมีร้อยปีเป็นพิมพ์น้ำเต้านะครับพิมพ์หลวงพ่อกล้วยนะครับนี่ครับใครที่เล่นสายหลวงพ่อกล้วยก็คง คุ้นหูคุ้นตาอย่างดีนะครับเหรียญทรงนี้นะครับ นี่คือสร้างบารมีร้อยปีนะครับ นี่ครับพิมพ์น้ำเต้านะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยว หมุนกล้องนิดนึงครับ อันนี้ก็สร้างตอนปีหกสี่นะครับเป็นพระเก็บของผมเองครับจะนำมาแบ่งแบ่งปันนะครับ หลักร้อยนะครับไม่เกินห้าร้อยแน่นอนนะครับถูกมากเหรียญนี้ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็มีสองเหรียญนะครับจะมาเปิดแบ่งให้นะครับใน Shopee และ Lazada นะครับ เป็นอ่าสร้างบารมีร้อยปีพิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์พ่อกวยน้ำเต้าพ่อกวยนะครับ ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับทั้งสองเหรียญเลยทองทิพย์ลงยาคุยพื้นชมพูนะครับชมพูขาวนะครับนี่ครับสองสี สวยมีเสน่ห์มากนะครับนี่ครับลงยาจีวรด้วยนะครับ หลังเป็นหนุมานก็ พิมพ์เต็มองค์ก็ได้รับความนิยมนะครับในรุ่นนี้นะครับรุ่นสร้างบารมีร้อยปีนะครับ นี่ครับพระสวยแล้วก็ เหรียญนี้ก็มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ อนอกจากความสวยแล้วก็คือ เป็นเหรียญแจกทาน ในพิธีนะครับเหรียญแจกในพิธีนะครับนี่ครับ ในพิธีปลุกเสกนะครับ สร้างน่าจะน้อยนะครับผมจำจำนวนสร้างชัวร์ๆไม่ได้นะครับแต่จำได้ว่าสร้างน้อยแล้วก็เฉพาะคนที่ร่วมพิธีปลุกเสกเท่านั้นถึงจะได้เนื้อนี้นะครับ เนื้อที่ลงยาชมพูขาวนี้นะครับนี่ครับ อ่าอันนี้ก็เลยเป็นพิเศษเลี่ยมให้ทั้งคู่นะครับ พระพร้อมเลี่ยมให้เลยนะครับเปิดครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ โอ้โหเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับหลวงพ่อนั่งขัดสมาธินะครับ นี่ครับชอบงานลงยามากนะครับลงยาได้ลงยาเหมือนหวานเย็นนะครับนี่ครับ ยาชมพูคุยพื้นแล้วก็ ตัดด้วย ยาขาวนะครับอันนี้ไม่ใช่ยาเลอะนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยยาเลอะหรือเปล่าแบบนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อที่เขาสร้างจะตั้งใจจัดสร้างมาอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ด้านข้างก็จะมียันทั้งคู่นะครับข้างหลวงพ่อนะครับนี่ครับ จมูกสวยร้อยนะครับนี่ครับจมูกสวยหน้าสวยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดทานทหารนะครับหรือวัดห้วยด้วนนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ สวยจริงนะครับเหรียญนี้ ด้านหลังนี่ครับก็เป็นหนุมานนะครับ เอามาจากพ่อกวยเลยนะครับ โอ้โหใครชอบพ่อกวยก็ น่าจะชอบรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ทำมาคมชัดมากนะครับหนุมานด้านหลังเนี่ยครับ ดูครับที่ระลึกอายุหนึ่งร้อยปีนะครับ ปีหกสี่นะครับ ผมได้มานะครับตั้งแต่ออกใหม่ๆนะครับเนี่ยมีต่อโค้ดด้วยนะครับ สังเกต สวยนะครับหนุมานเนี่ยหนุมาน ทับธงศึกนะครับ อ่าเนื้อเดียวกันนะครับ เนื้อเดียวกันพร้อมเลี่ยมกันน้ำยกคู่ด้วยนะครับ เปิดถูกๆเลยนะครับ โอ้ หลักร้อยนะครับ ไม่แพงสวยผ้าสวยแบบนี้นะครับ เก็บได้นะครับ รุ่นนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ สร้างบารมีร้อยปีนะครับ นี่ครับออกก่อนเซมาร้อยปีนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ย อ่าเอาเท่าไหร่ดี สองเหรียญพร้อมเลี่ยมต้องราคาเดียวกันนะครับ เพราะว่าเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่มีกล่องนะครับ ไม่มีกล่องเดิมเพราะว่าเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ จะไม่มีกล่องไม่ใช่รายการลุ้นนะครับ ไปเปิดลุ้นมาไม่มีนะครับ รายการนี้นะครับ พิเศษมากนะครับ เอาเหรียญละ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พร้อมเลี่ยมทั้งคู่เลย นี่ครับเหรียญละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ไม่แพงนะครับนี่ครับเลี่ยมสวยๆค่าเลี่ยมก็ร้อยหนึ่งแล้วนะครับ ค่าพระตกเท่าไหร่เนี่ย ถูกมากนะครับเนี่ยสำหรับหนึ่งในรุ่นยอดนิยมแบบนี้ เปิดเฉพาะช่วงนี้นะครับตัวราคาถูกๆแบบนี้นะครับ สวยนะครับ สวยทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยครับ งดงามมากนะครับเนี่ยชมได้เลยนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ พูดคุยนิดนึงนะครับ กระแสหลวงพ่อพัฒน์ก็ ก็ยังแรงอยู่นะครับ ช่วงนี้รุ่นนิยมช่วงนี้จะเป็นเสมาร้อยปีนะครับ กับอ่าเจริญพรสามนะครับ แล้วก็ ไข่ปลาหกห้านะครับที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ร้อนแรงแล้วก็เจริญพรกลางนะครับ ที่ค่อนข้างกระแสแรงนะครับ ช่วงนี้เก็บได้เก็บนะครับ ก็บอกเลยว่าใน Shopee และ Lazada ร้านผมเนี่ยเสมาร้อยปีขายดีมากนะครับ เนื้อล่างๆออกหมดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้จะเป็นอ่านวะนวะลายเสือนะครับ นวะลายเสือหน้ากากเงินแท้นะครับ นี่ครับรายการนี้ก็แพงนะครับนี่เป็นรายการนิยมเลยนะครับ จัดสร้างแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเนี่ยครับ หลังยันนะครับ หลังยันเลขหนึ่งห้าห้านะครับ จัดสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้า ลายเสือสวยมีเสน่ห์มากนะครับนวะลายเสือ อ่านี้ก็ฝากไว้นะครับ อันนี้ก็หลวงปู่พันนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อพัฒน์สวยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำคลิปแนะนำรุ่นนี้นะครับรวยพระล้านหลวงปู่พันทันกะโลนะครับ อ่าวันนี้เอาหลวงพ่อพัฒน์ไปก่อนนี่ ใครชอบก็จัดได้นะครับ ของใกล้หมดแล้วนะครับ เสียมาร้อยปีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขายดีมากๆนะครับ รุ่นนี้ไม่เก็บไม่ได้นะครับ ราคาขึ้นตลอดนะครับ อ่าวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ มาแนะนำแล้วก็มาปล่อยเช่านะครับ รุ่นนี้นะครับ สร้างบารมีร้อยปีพิมพ์น้ำเต้าหลวงพ่อกล้วยนะครับ เหรียญละสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Shopee และ Lazada ไว้ให้นะครับล่างด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สั่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อย่าลืมนะครับใน Shopee และ Lazada ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ